สวัสดีครับ ผมหมู sportmag100.com นะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มานำเสนอแม็ก ยี่ห้อ Force นะครับ Force เนี่ยเป็นล้อในเครือของ Cosmis นะครับ ถ้าแบรนด์นี้ก็จะมี Cosmis นะครับ มี Naya นะครับ Force แล้วก็ Fafe นะครับ อยู่ในเครือเดียวกันหมดครับ การ warranty เท่ากันครับ รับประกันโครงสร้างให้ 10 ปีนะครับ Force ตัวนี้นะครับ จะเป็นลายแนวสปอร์ต ผสม VIP นะครับล้อจะเป็น 5 ก้านแนวแบบก้ามปูนะครับ ยิงก้านถึงขอบเลยครับ แล้วก็ตัดเป็นเงาดำนะครับ ตรงกลางจะมีโลโก้ Force นะครับ เป็นสแตนเลส งานเนียนเลยครับ สเปค 7.5 ขอบ 17 นะครับ ล้อจะเป็น 4 รู100และ114 ใส่รถได้หมดเลยนะครับ เป็นลายที่แบบว่า อมตะครับลายอย่างนี้นะครับ อยู่ได้นาน ลายแม็กนั้นจะเป็นพวก5ก้านนะครับ แนวสปอร์ตนี่อยู่ได้ตลอดไปเลย ปกติ Force ตัวนี้จัดอยู่ 4,300 นะครับ ตอนนี้โปรโมชั่น เหลือวงละ 3,000 ครับ แม็กพร้อมยาง10,000 กว่าบาทจัดได้ครับ นะครับ มาดูตัวจริงที่ร้านได้เลยครับ ราคานี้นะครับพร้อมติดตั้งให้เสร็จ แล้วก็ของแถมน็อตล้อปลอกกันสั่นครบชุดเลยนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดจัดส่งฟรีนะครับ เราส่งเร็วมากครับโอนค่าสินค้าก่อนบ่าย 3เนี่ย เราส่งเย็นนั้นเลยนะครับ พรุ่งนี้สายๆก็ได้ของแล้วครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ